สวัสดีครับ อยู่กันในเกม Pixel นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะพาไปสอนวิธีการทำ quest ช่วงแรกนะครับ ซึ่ง ทุกคนนะครับจะต้องทำ quest นี้นะครับ เป็น quest เริ่มต้นนะ ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำเลยละกันนะครับ พอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับ เราจะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ และเราก็จะมาคุยกับ คุณลุงท่านหนึ่งนะครับ ชื่อบาร์นี่นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเขาให้ทำอะไรเดี๋ยวไปดูกันครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ เราคุยกับเขาไปเรื่อยเราคลิกตรงนี้ได้เลยนะ เขาก็แนะนำตัวนะครับ โอเค เขาบอกว่าคือ ให้เราใช้เมาส์หรือคีย์บอร์ดเนี่ยเพื่อที่จะไปใกล้ๆเขานะครับ อันนี้ผมเล่น อยู่บน แท็บเล็ตนะครับ ก็ สามารถที่จะบังคับได้เลยนะครับ เราเล่นผ่านเว็บเบราว์เซอร์ได้เลยเนาะ นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ เราเข้าไปใกล้ๆเขาแล้วเราก็คุยกับเขาได้ นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เขาจะให้เราปลูก พืชอันนึงนะครับ โดยที่เขาให้ เมล็ดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นคือ Popberry Seed นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปปลูกกันเลยครับ เวลาเราไปปลูกนะครับ เราต้องไปอยู่ใกล้ๆแปลงปลูกด้วยนะครับเราเข้าไปใกล้ๆตรงนี้ปุ๊บ แล้วเราก็คลิกที่ Popberry Seed ก็คืออยู่ตรงนี้นะ เขาให้มาแล้วนะครับในกระเป๋าของเรา นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ เขาให้มาอันเดียวนะ โอเคนะครับ แล้วเราก็ต่อเลยนะครับ คุยกับเขาต่อนะครับ เขาก็โอเคชมเราอ่ะ แล้วเขาก็ให้ watering can มาก็คือบัวรดน้ำนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ต้องทำการรดน้ำนะครับ เราคุยไปเรื่อยๆก่อนเนาะ นะครับ อาจจะไปไวนิดนึงนะครับ โอเค เสร็จแล้วเราคลิกที่ บัวรดน้ำนะครับ แล้วเราก็ไปคลิกที่ แปลงปลูกเมื่อสักครู่นะครับ ที่เราโรยเมล็ดไปเรียบร้อยแล้ว โอเครดเสร็จแล้วครับ คราวนี้เราก็รอครับ รอ คุยกับเขาทีนึง นะครับ โอเค เขาให้ของเรามาเพิ่มนะครับ อันนี้เขาให้กรรไกรตัดมานะครับ เดี๋ยวเรารอนะครับ เรารอนี้เสร็จก่อนนะครับ เราลองคุยกับเขาอีกทีนึงสิ เขาบอกว่าไงบ้าง โอเค เดี๋ยวรอตรงนี้นะครับ 2 นาทีนะครับ เดี๋ยวก็พอเสร็จแล้วเราสามารถที่จะตัดได้เลยนะครับ นะ แต่ช่วงเวลานี้ผมอาจจะเร่งเวลาหน่อยนึงนะครับ เพื่อ ให้เป็นคลิปที่มันสั้นลงหน่อยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ผลผลิตของเราก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็ไปคลิกที่กรรไกรได้เลยครับ แล้วก็ไปคลิกที่ ผลไม้ของเราได้เลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับตรงนี้ นะครับ แล้วเราก็มาคุยกับบาร์นี่อีกทีหนึ่งครับ โอเค คราวนี้ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราก็เอาผลไม้ตัวนี้แหละครับ ไปให้เขานั่นแหละ เราก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปคลิกที่ เดี๋ยวนะ คลิกที่ตัวเราเองนะครับ โอเค เอาผลไม้เมื่อสักครู่นะครับ คลิกที่ผลไม้แล้วก็ไปคลิกที่ตัวเราเองนะครับ เป็นการกินเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ โอเค แล้วก็คุยกับเขาอีกทีนึงครับ โอเค เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาจะส่ง เราไปที่เมืองนะครับ ตอนนี้เขาให้ เมล็ดเนี่ยมาอีก 6 ชิ้นนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็มาสู่หน้านี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปคุยกับ คนที่อยู่ขวามือบนนะครับ คนนี้ นะครับ คุยกับเขาก่อนปุ๊บ คราวนี้เรามาดู quest ครับตอนนี้ quest เริ่มแล้วนะครับ ขวามือบนนะครับ ตรงนี้นะครับคือ quest นะครับ เราคลิกเข้าไปนะครับ ตอนนี้เรามีอยู่1 quest ที่ค้างอยู่ เขาบอกว่า ไปที่ บังส์ ของ อันนี้ กาเลอร์นะครับ ถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ เขาบอกว่าให้ไปคุยกับฮาเซลนะครับ โอเค อันนี้ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับ ไปครับ ไปลงมาครับ ช่วงโหลดหน้านี้อาจจะนานนิดนึงนะครับ บางคนก็อาจจะหลุดด้วยนะครับ ยิ่งช่วงเป็นเวลาที่คนเล่นเยอะๆนะครับ ก็อาจจะมีหลุดบ้างนะครับ แต่ถ้าเล่นตอนกลางวันนะครับ ก็โอเคอยู่นะครับ เกมนี้ฝรั่งเล่นเยอะนะครับเราเดินต่อไปครับ ไปที่ เราเห็นไหมครับ จะมีน้ำพุอยู่ตรงกลางเมืองเลยนะครับ โอเค ไปครับ ขวาครับผม ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ เห็นร้านตรงนี้ไหมครับ เราเข้าไปได้เลยนะ โอเคครับ เห็น ฮาเซลไหมครับฮาเซลเป็น พนักงานแคชเชียร์อยู่ตรงนี้นะครับ เราเข้าไปคุยกับเขาได้เลยครับ เราเดินเข้าไปใกล้ๆด้วยนะ ถ้าเดินไม่ใกล้นะครับ เราจะคุยไม่ได้นะเราเข้าไปคุยแล้วคลิกที่ตัวเขาครับ โอเค เขาคุยกับเรานะครับ คุยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ quest เปลี่ยนแล้วนะครับ เขาบอกว่า asking for help นะครับ เขาบอกว่าให้ไปคุยกับจิวนะครับ แล้วก็ตัดต้นไม้โอเคอ่ะ งั้นเราลงไปครับ จิวจะอยู่ด้านล่าง ของ map นี้นะครับ เกมนี้มี map ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะครับ หมายถึงว่าถ้ารวมของผู้เล่นอื่นๆที่มี land ด้วยนะครับ เราสามารถที่จะไป land ของคนอื่นได้นะครับ ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ส่วนเมืองนี้นะครับ ก็เป็นเมืองที่ใหญ่อีกเมืองหนึ่งแล้วก็มีอะไรให้เล่นเยอะเลยนะครับอ่ะเราเดินลงมานะ ครับ เดินลงมาครับ เจอจิวแล้วฮะ นี่ครับจิวอยู่ตรงต้นไม้ตรงนี้ครับ เราเข้าไปคุยกับเขาเลยครับ คลิกไปที่จิวเลยครับ โอเค เขาให้ขวานเรามาอันนึงนะครับ เราก็ทำการตัดต้นไม้ได้เลยครับ ตัดต้นนี้ได้เลยนะครับ เราคลิกที่ขวานครับ นะครับ แล้วก็ไปคลิกที่ต้นไม้ครับ หนึ่งทีครับ สองทีครับ เราคลิกทั้งหมด น่าจะ6ทีนะครับ ทั้งหมด ไปเรื่อยๆครับโอเคได้แล้วครับ ตอนนี้เราก็ได้ Softwood มานะครับ 24 ชิ้นนะครับ เดี๋ยวขอไปคุยกับจิวทีนึงก่อนครับ อ๋อโอเค ลืมเก็บขวาน ไปคุยกับจิวครับ จิวให้ Energy Drink มาขวดหนึ่งครับ Start Quest Cooking โอเค เราไปดู Quest ด้านบนอีกทีหนึ่งครับ ตรงนี้นะ เขาบอกว่า เราได้ Quest มา 2 อัน อันแรกเป็น Cooking นะครับ อันที่ 2 เป็น Stick and Planks นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป craft ของกันนะครับ เราทำอันที่ 2 ก่อนนะครับ เพราะอยู่ใกล้กว่าเนาะทำอันที่ 2 ง่ายๆนะครับ เดินไปครับ เพราะเราเพิ่งได้ไม้มานะครับ เราต้องใช้ไม้เป็นวัตถุดิบด้วย เรามาทางขวาๆนะครับ เฉียงขึ้นเล็กน้อยนะครับ จะเจอชื่อ Stan Stola นะครับ แล้วเราก็เข้าไปคุยกับเขาครับ โอเค เสร็จแล้วเราคลิกที่โต๊ะนะครับ อันแรกเลยครับ เป็น Quest Stick นะครับ Stick เนี่ยนะครับ เราต้องทำการ craft stick ตัวนี้ครับ ให้หมดเลยครับ 8 ชิ้นนะครับ ก็จะมีเวลานับถอยหลังนะครับ ประมาณ 10 วินาทีนะครับ ต่อ 1 ชิ้นนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวก็จะเร่งเวลาให้นะครับ เพื่อให้เป็นคลิปสั้นๆนะครับโอเค ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาบอกว่าให้ส่งไปที่คุณลุงสแตนตรงนี้แหละ คลิกอีกทีหนึ่งครับ โอเค เปลี่ยนแล้วนะครับ ตอนนี้ เขาบอกว่าให้ทำ stool นะครับ โอเค stool ก็คือเก้าอี้เนาะ คลิกไปที่โต๊ะอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้มีเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ เป็น wooden stool นะครับ คลิกเข้าไปแล้วก็ create ครับ ตอนนี้ใช้เวลาทั้งหมด 30 วินาทีนะครับ เราก็จะได้ stool มา อันนี้คือการ craft ของนะครับ เกมนี้นะครับสามารถเล่นได้หลายสายมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ craft ของที่เป็นไม้หรือว่าเป็นปลูกผักหรือว่าผสมไวน์นะครับ มีหลายสายเลยนะครับ แต่ละสายก็จะมีความสามารถในการเรียนรู้ด้วยนะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับ กด collect ครับ แล้วก็ส่งให้ลุงอีกทีนึงครับ ไปที่โอแมนนะครับ กานี่นะครับ โอแมนนะครับ จะอยู่ทางซ้ายๆนะครับ แล้วก็เดินไป ถ้าเล่นบน PC นะครับ สามารถใช้ปุ่ม WDAS อย่างนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเล่นบนมือถือหรือบนแท็บเล็ตนะครับ เราสามารถที่จะใช้ปุ่มที่เขาจำลองขึ้นมานะครับ เป็นวงกลมแบบนี้แหละนะครับ เคลื่อนที่ได้ โอเคนี่เจอแล้วนะครับ คุณลุงก็ไปคุยกับเขาครับ โอเค ได้ตั๋ว ticket มา10ใบนะครับ ให้กลับไปที่ stand อีกทีนึงโอเค เดินกลับไปครับ เกมนี้ก็จะเน้นการทำ quest เยอะนิดนึงนะครับ แต่เดี๋ยวผ่านไปแล้วนะครับ เขาก็จะไม่บังคับแล้วนะครับ เราสามารถที่จะเลือกสายของเราได้แล้วนะครับ อยากเล่นสายอะไรก็สามารถที่จะเลือกได้ตามใจชอบได้เลย สีสันสดใสสวยงามนะครับ ถึงแม้ว่าเป็นเกมภาพพิกเซลก็ตามนะครับ โอเค ไปคุยกับเขาอีกทีนึงครับ โอเค เรียบร้อยครับ ได้เบอร์รี่มา 20 นะครับ จบแล้วนะครับตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเหลืออีกอันหนึ่งก็คือการทำอาหารนะครับ เขาบอกว่าให้ไปที่ ให้ไปคุยให้หาคาเรนนะครับ คาเรนอยู่ตรงไหนครับ อยู่ด้านบนเลยนะครับ อยู่ด้านบนเลยนะครับ เดินไป ก่อนที่จะถึงคานิวาลนะครับ จะมีบ้านอยู่ขวามือนะครับ เดี๋ยวเดินไปนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆครับ ขึ้นไปเรื่อยๆก่อน นี่ครับ เจอแล้วครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับ เราเข้าไปได้เลยนะ บ้านหลังเล็กๆนะครับรอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ มาแล้วครับ เจอแล้วครับ คาเรนคุยกับเขาครับ โอเค เขาบอก cooking นะครับ เขาให้ทำอาหารนะครับเดี๋ยวดูนะ เขาให้ทำอะไร อ่านดีๆนะครับ พาย โอเค popberry pie นะครับ เราต้องมาทำอาหารที่ตรงนี้ แต่ว่าเราต้องใช้ฟืนนะครับจำนวน 6 ชิ้นนะครับ เราก็ต้องไปตัดฟืนนะ จริงๆเนี่ย มีจุดที่ตัดฟืนหลายที่อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเอาที่เราคุ้นเคยดีกว่าเนาะ เมื่อกี้นี้เราเล่นมานะครับ ก็คือเรา ไปตัดด้านล่างใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวเราลงไปเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ผ่านลานน้ำพุนะครับ ตรงนี้ ตัวละครน่ารักดีนะเราไปตัดฟืนครับ เราก็หยิบขวานขึ้นมานะ อันนี้ดีกว่า ปึ๊บ คลิกได้เลยครับ โอเค เก็บฟืนมาครับ ไปต่อแล้วครับตอนนี้ ได้ฟืนมาแล้วนะครับ เราขึ้นไป ใกล้จบแล้วครับ quest แรกใกล้จบแล้ว quest เริ่มต้นนะครับ โอเคครับ เราก็ไปที่เตาได้เลยครับ นี่ครับ เราก็คลิกไม้เมื่อสักครู่นะครับ แล้วเราก็มาโยนใส่นะครับ นี่ Popberry Pie ครับ อันที่2นะครับ กด เรามีของเรียบร้อยแล้วเนาะเขาให้มา เราก็กด create ได้เลยครับ โอเค ใกล้เสร็จแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยกด collect ครับ โอเค เราไปคุยกับคาเรนต่อครับ โอเค ได้ไข่มา2ฟองครับ โอเค แค่นี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนอันนี้นะครับ quest อันนี้เป็น quest ที่ต้องทำต่อจากตรงนี้นะครับ ซึ่งจะใช้เวลานานกว่า คลิปนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคลิปแรกนะครับช่วง quest เริ่มต้นนะครับ ก็จะมีแค่ประมาณนี้ นะครับ โอเค ใครเล่นจบตรงนี้แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะไปทำอย่างอื่นได้แล้วนะครับ ไปเลือกสายตรงไหนก็ได้นะครับ ไปซื้อ เมล็ดมาทำฟาร์มมาอะไรก็ได้ครับผมตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวผมเดินไปที่น้ำพุนิดนึงนะครับ ก่อนจบคลิป นะครับ โอเคครับผม งั้นก็ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันครับ เดี๋ยว quest ถัดไปนะครับ หรือใครติดตรงไหนเนี่ยก็คอมเมนต์มาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวจะทำไปฝากเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ โอเคครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ